Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง ห้าพัน บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า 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 ศูนย์ ศูนย์
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่ตุ๊กครับ
สวัสดีค่ะ
ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการกระโดดโลดเต้นช่วงนะครับ กระโดดสู่ดวงดาว และในวันนี้นะครับอยู่ในเรื่องของ Beauty Today ครับ รายการของเราออกอากาศทางช่อง Super Model Network หนึ่ง สาม และ สิบ และเช่นเคยครับผมกิรติอนันต์สวนชัย พิธีกรของรายการนะครับ พี่ตุ๊กครับดีใจมากๆเลยนะครับว่าพี่ตุ๊กให้เกียรติเข้ามาในรายการของเราวันนี้นะครับ
ค่ะ
จะรบกวนพี่ตุ๊กนิดนึงแนะนำตัวนิดนึงครับพี่ตุ๊กครับ
ค่ะ พี่ตุ๊กก็เป็นผู้ผลิตสินค้านะคะ ชื่อเพ็ญจันทร์ขำบุญกลิ่น คือจากอาชีพรับราชการก็เปลี่ยนมาเป็นความสวยความงามนะคะ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ รับราชการ
ค่ะ แต่ก่อนรับราชการ
นะครับ อ๋อด้านไหนอ่ะพี่ตุ๊กครับ
คือ อืมเป็นอาจารย์ของกทมค่ะ
เป็นคุณครูเนาะ <laughs> เออนะครับสงสัยจังเลยครับพี่ตุ๊กครับ
ตอนนี้ว่า คือว่าเงินเดือนราชการมันก็น้อยใช่ไหมคะ
อืมอืม
น้อยเราก็มาคิดหาอาชีพเสริมว่าเออเราจะทำอะไรดี
อืม
ตอนนี้มานั่งพิจก่อนที่จะทำอะไรเราจะต้องรู้ถึงความถนัดของตัวเราเองและความชอบของตัวเราเอง
ครับ ครับ
เออเราชอบเครื่องสำอางมาตั้งแต่เด็กนี่เนาะ
อืม
ก็เลยคิดทำเครื่องสำอางอืม
พูดถึงชอบเครื่องสำอางตั้งแต่เด็กนะครับหมายความว่าตั้งแต่เรียนหนังสืออะนะครับก็ชอบความสวยความงามมาแล้วด้วย
ค่ะ ค่ะ ชอบอ่าชอบแต่งหน้าชอบดูกระจกอยู่คนเดียวอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อื มนะครับพี่ตุ๊กครับขอรับรับลงนิดนึงนะครับตอนเรียนเรียนที่ไหนอะครับพี่ตุ๊กครับ
อืม เรียน เอ่อวิทยาลัยครูบ้านสมเด็จค่ะแล้วก็ไปต่อ
อืม
สมัยก่อนเขาเรียกว่ามสวบางแสนมหาลัยศรีนครินทรวิโรฒบางแสนนะคะ
อืมอืมอืม
ก็จากนั้นจบปริญญาตรีก็มาต่อเกี่ยวกับวิทยาศาสตร์เกี่ยว
อืม
ที่มหาลัยศรีนครินทรวิโรฒประสานมิตร
อืม
เดี๋ยวนี้เขาก็เปลี่ยนชื่อเปลี่ยนอะไรกันไปแล้ว
นะนะครับนะครับพี่ตุ๊กครับตั้งแต่เด็กๆนะครับที่เห็นนะครับเริ่มเขาเรียกว่าอะไรนะทำไงถึงได้เข้าไปคลุกคลีกับเครื่องสำอางในตอนเด็กๆนั้นนะครับพี่ตุ๊กครับ
อืม ก็คือคุณครูเนี่ยแต่งหน้าให้ให้เราไปออกงานของโรงเรียนนู้นโรงเรียนนี้พอโตขึ้น
อืม
ระดับเรียนวิทยาลัยก็
ครับ
มาออกที่สวนอัมพรอะไรอย่างเงี้ย
หมายความว่าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นนักแสดง
เราก็ได้แต่งหน้า ออกทีวีช่องสี่สมัยก่อนมีช่องสี่บางขุนพรหม
อ๋อ น้องๆรุ่นรุ่นรุ่นนี้อาจจะไม่ทันช่องสี่บางขุนพรหมอะเนาะอย่างนี้มีแต่สามห้าเจ็ดเก้าเคเบิลทีวีทีวีดาวเทียมทีวีออนไลน์อะเนาะ
ค่ะไม่มีแล้ว ค่ะ สมัยก่อนต้องนั่งเรือมาค่ะช่องสี่บางขุนพรหม
อ่าฮะ <laughs> เออนะครับแล้วก็เลยนะครับหมายความเป็นนักแสดงนะครับในเชิงของนาฏศิลป์ก็เลยได้สัมผัสกับเครื่องสำอาง
ค่ะ ค่ะ
นะครับเรียนถามพี่ตุ๊กนิดหนึ่ง ครั้งแรกนะครับที่แต่งหน้าตอนนั้นนะครับอายุเท่าไหร่ครับ
อืม ที่แต่งครั้งแรกเลยคือยังเด็กอยู่คุณครูแต่งให้
ครับ
ประถมปีที่สาม
อืม
อืม
ปสาม
ค่ะ
ว้าวนะครับ
ก็ส่องกระจกดูเออก็น่ารักดีเนาะตัวเราสวยเนาะ
เออ
แต่อย่าเทียบกับตอนนี้นะ
<laughs> หมายความว่าตั้งแต่ตอนนั้นเราเราก็เลยชอบนะครับเกี่ยวกับเรื่องของการแต่งหน้าความสวยความงามนะครับเข้ามาเรื่อยๆเลยเนาะนะครับแล้วก็สงสัยจังเลยนะครับจริงๆแล้วเรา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 ก็เคยเป็นลูกศิษย์ของอาจารย์หลายท่าน
ค่ะเลย ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นะครับในในความเป็นคุณครูเนี่ย จับพลัดจับผลูยังไงนะครับถึงนะครับได้เข้ามานะครับสนใจในเรื่องของนะครับเครื่องสำอางนะครับเพราะว่ารู้สึกว่าอาชีพมันห่างไกลกันเหลือเกินครับ
ค่ะ ก็คืออยากหาอาชีพเสริม
อืม
จนกลายมาเป็นอาชีพหลัก
อือฮึ
อืม คืออยากหาอาชีพเสริมก็ต้องดูก่อนว่าเราถนัดทางไหนนะคะ
ครับ
ชอบทางไหนก็คิดแล้วสรุปแล้ว อ่าก็คือชอบเครื่องสำอางก็เลยไป ศึกษาเกี่ยวกับการผลิตเครื่องสำอางนะคะ
อืม อ่าฮะ
เพราะว่าความสวยความงามเนี่ยผู้หญิงทุกคนต้องการมากนะคะ
ครับ
ขายอะไรก็ไม่เท่ากับขายความงามจริงไหมคะ
นี่นะครับหน้าของเราเนี่ยไม่กี่ตารางนิ้วเนี่ยพี่ตุ๊ก
ค่ะ จ้า
มูลค่าเป็นแสนล้านครับ
ค่ะ
<laughs> นะครับพี่ตุ๊กครับนะครับในครั้งแรกนะครับที่เริ่มต้นนะครับอ่าที่จะเป็นนะครับผู้ผู้จำหน่ายเครื่องสำอางเริ่มต้นยังไงครับ
คือเริ่มต้นจากการผลิตส่งก่อน
อืม
คือคือทำให้คนอื่น
อืมอืม
แบรนด์ของคนอื่น
มีผู้มาว่าจ้างผลิต
ใช่ ค่ะ
ครับ
พอเราไปเดินเซเว่นโอ้นี่ก็ของเรา
อ่าฮะ
ไปเดินเดอะมอลล์นี่ก็ของเรา
อีกแล้ว
อ้าแต่ทำไมใครไม่รู้จักเราเลยมาชวนเราซื้ออยู่นั่นแหละ
อืม นะ
เราก็เลยฟังให้เขาอธิบายให้เรา
อ่าฮะครับโอ้
<laughs> เออ
โอ้โหน่าสนใจเลยครับครับ
อ่าค่ะ ก็ก็เลยคิดว่าทำไมเราไม่ทำตัวเราให้คนรู้จักบ้าง
นั่นน่ะสิ
นะ
นั่นน่ะสิ
ถึงได้ออกมาเป็น ไบโอพี บายไบโอสยาม
ไบโอสยามไบโอพีบายไบโอสยาม
ค่ะ ค่ะไบโอพีคือเป็นชื่อผลิตภัณฑ์ชุดผลิตภัณฑ์ของเราไบโอสยามก็คือ
อืม
เอ่อผู้ผลิต
อื
ผู้ประกอบการที่จดแจ้งกับอย
มอืม อ๋อ
จดทะเบียนพาณิชย์ทะเบียนการค้านะคะ
ไบโอพีบายไบโอสยาม
ค่ะไบโอพีสโลแกนของเราก็คือความงามที่คุณสัมผัสได้
นะครับ
คำว่าความงามมันเป็นนามเอ่อเป็น นามธรรม
อือหือ
ใช่ไหมคะ
ใช่ครับบางคนบอกว่ามองไปเอออันนี้สวยบางคนอาจจะบอกว่าไม่สวย
เรา อ่า ใช่
นะครับเป็นนามธรรมครับ
เราทำให้มันสัมผัสได้
เนาะให้เป็นรูปธรรมมากขึ้น
อ่า ใช่ทำให้เป็นรูปธรรมสัมผัสได้ว่าเออพอเรา
ครับ ครับ
ใช้แล้วเราสวยจริงๆนะเราจับไปหน้าตาตรงไหนเราก็สวยหมดนะ
ถูกต้อง ชอบจังเลยแบบเนี้ย
<laughs> ใช่
นะครับเอ๊ะครับเอ๊ะพี่ตุ๊กครับก่อนที่จะเริ่มผลิตเนี่ยครับ
อืม ค่ะ
ครั้งเครื่องสำอางครั้งแรกเลยนะครับทำการค้าเกี่ยวกับเครื่องสำอางแบบไหนครับก่อนที่จะเราเราจะเริ่มผลิตเนี่ยครับ
ค่ะ ซื้อมาขายไปค่ะ
ซื้อมาขายไป
ค่ะ
ยังไงอะยัง
ก็คือเราไปซื้อเขาในราคาส่งแล้วก็มาขายปลีก
ครับ อื
ได้กำไรช่วงหนึ่ง
ม อืม
นะคะ
ก็ซื้อมาขายไปอะเนาะ
ค่ะแต่บางครั้งก็ไปเป็นค่าใช้จ่ายหมด
อืม
ใช่ไหมคะทำยังไงเราถึงจะได้กำไรมากกว่านี้ค่าครองชีพมันสูงขึ้น
อืม
ถึงต้องเออเราจะคิดค้นเองดีไหมเนาะ
เหมือน ใช่ไหม
ใช่
เออนะครับเหมือนถ้าไปซื้อมาขายไป
ทำไมเราจะต้องไปซื้อของจากที่นำเข้า
ครับ เนาะเงินตารั่วไหลไปต่างประเทศอะนะครับพี่ตุ๊กครับ
ใช่ ต้องทำให้เงินหมุนเวียนอยู่ในประเทศ
เนาะนะครับ
ใช่ไหมคะเพราะว่าเรารักชาติ
อืมอยากอยากให้นะครับผู้บริโภคแล้วก็ผู้ผลิตหลายๆคนคิดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ได้เหมือนของกับของพี่ตุ๊กเนาะนะครับถามจริงๆครับพี่ตุ๊กครับตอนซื้อมาขายไปอ่ะนะครับยกตัวอย่างเช่นนะครับพี่ตุ๊กพี่ตุ๊กครับผมฝากพี่ตุ๊กซื้อเครื่องสำอางนะครับตรงนี้สักชิ้นหนึ่งนะครับพี่พี่
<laughs> ใช่ ค่ะ ค่ะ อ่ะ ค่ะ คือบางครั้งจะมาเอากำไรเพื่อนก็จะน่าเกลียดนะ
ครับ อืมอือ
ก็ซื้อเท่าทุนขายเท่าทุนค่ารถของเรา
ไม่คิด
อ๋อ
<laughs> เนาะเดี๋ยวเพื่อนก็บอกอุ้ยยายนี่นะครับทำไมมาคิดฉันแพงใช่ไหมเราก็กลัวคิดอย่างนั้นนะครับเลยมาผลิตเอง
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะตอนนี้พอมากลายเป็นผู้ผลิตอ๋อเพื่อนเราไม่รู้ราคาทุนของเรานี่
นะครับ ครับ อ่า
อ่าจริงไหม
อ่า อ่าฮะ
อ่าเราก็มีกำไรส่วนนี้แหละ
อ่า
ถึงได้กลายมาเป็นผู้ผลิต
กิจการจะอยู่ได้ก็ต้องมีกำไรนะพี่ตุ๊กที่มันจะมาพัฒนา
ใช่ถ้าไม่มีกำไรก็อยู่ไม่ได้
ถูกต้องครับพี่ตุ๊กครับนะครับแล้วก็นะครับพี่ตุ๊กครับถามจริงๆตลับแรกกระปุกแรกเลย
ค่ะ
ที่ผลิตเองนะครับนะครับมันคืออะไรครับ
ค่ะ อืมแต่ก่อนเรียกว่าครีมหน้าเด้ง
หน้าเด้งใช้แล้วดึงออกมาเลย
จ้ะ ใช้แล้วเด้ง
เออเออฮะเออฮะนะครับมันเหมือนเหมือนลิฟต์องลิฟต์อัพยุคปัจจุบันไหมครับ
<laughs> ใช่ ใช่
เออเออฮะ
คือแปลงมาให้เป็นสากลหน่อย
<laughs> ประมาณนั้น
<laughs> จากไทยสู่สากล
เออนะครับแล้วก็จากครีมหน้าเด้งจนถึงปัจจุบันนี้นานเท่าไหร่แล้วครับพี่ตูครับที่พัฒนามาถึงจนตรงนี้เป็นไบโอพีอ่ะ
อืม คือ อยู่ที่แปดปีค่ะ
แปดปีกว่าๆแล้ว
แปดปีแต่ไม่มีใครรู้จักเราเลย
อ๋อและวันนี้นะครับท่านผู้ชมครับ
<laughs> คือว่า
เนี่ยครับ
ค่ะ
นี่คือผู้ผลิตนะครับเครื่องสำอางหลายๆตัวนะครับที่ท่านไปเดินที่เซเว่นนะครับเครื่องสำอางหลายๆตัวที่ท่านไปเดินที่เคาน์เตอร์แบรนด์นี่คือผู้ผลิตตัวจริงมานั่งข้างๆเราแล้วตอนนี้นะครับพี่ตุ๊กของเราเนี่ยนะครับได้นำสิ่งที่สุดยอดนะครับของเครื่องสำอางอีกหนึ่งอย่างนะครับมาให้เราชมด้วยท่านผู้ชมอยากรู้แล้วใช่ไหมครับเดี๋ยวช่วงหน้าไปดูกันว่าเป็นอะไรครับสักครู่ครับ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
Super Model Networks เว็บไซต์ส่งงานตลอดชีพ ถ่ายรูปตลอดชีพ เรียนการแสดงทั้งปี มีระบบนักธุรกิจแมวมองรองรับ สมัครเพียง ห้าพัน บาทตลอดชีพ สมัครที่ Super Model Networks ศูนย์ สอง เก้า สี่ ห้า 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 ศูนย์ ศูนย์